สวัสดีครับ วันนี้แซมอยู่กับรถนิสสันอัลเมร่านะครับ รุ่น V คันนี้เป็นสีเทานะครับ แซมจะไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้ววันนี้ได้แซมได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าคนนี้บ้าง ติดตามแซมเข้ามาดูได้เลยนะครับ ตามมา เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เป็นชุดแต่ง Amortis นะครับ รุ่น Lumga ตัวนี้สังเกตได้ง่ายง่ายๆนะครับ รุ่น Lumga ตัวนี้กันชนด้านหน้าตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ แทบจะถึงไฟหน้าหน้าเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ Amortis รุ่นเล็ก ก็คือรุ่นเล็กเนี่ยจะเป็นชิ้นที่เล็กกว่านี้ แล้วก็ความเว้าหรือว่า curve ต่างๆ ตัวนี้จะน้อยกว่า ตัวนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่เลยนะครับของรุ่น Amortis Lumga นะครับ ในส่วนของตัวนี้เป็นรุ่น V เป็นชุดแต่งตัวนี้ก็คือจะปิดทับไฟตัดหมอกไปเลย แต่ถ้าลูกค้าดูเป็นรุ่น วี แอล ชุดแต่งตัวนี้ก็คือจะเว้าช่องเพื่อให้ไฟตัดหมอกได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้ว เดิมๆจากโรงงานนะครับ แต่ว่าคันนี้ปัดเงาให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งข้อดี ห้า นิ้วเลยก็คือว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะได้มาตรฐานจากที่โรงงานได้เคลมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าหรือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ทักแซมเข้ามาได้เลยครับ แซมก็จะมีรูปหลายๆลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีเส้นเป็นสีดำเงาให้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ซึ่งชุดแต่ง Amortis รุ่น Lumga ตัวนี้ จะเป็นปลายท่อแบบ สาม นิ้วแบบหลอกนะครับ เดี๋ยวแซมพามาดูนะครับ นี่ครับด้านท้ายตัวนี้ รุ่น Lumga ตัวนี้นะครับ ปลายท่อตัวนี้จะเป็นปลายท่อหลอกนะครับ สาม ชิ้น แล้วกันชนด้านท้ายก็จะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังตัวนี้ หรือว่าทรง ducktail จะเป็นชิ้นใหญ่แล้วมันเชิดขึ้น ตัวนี้จะสีดำเงานะครับ แต่ลูกค้าเลือกได้ครับว่าจะเลือกเป็นดำเงาดำด้านหรือเป็นกับตัวรถนะครับ แซมก็จัดให้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวแซมจะพาไปดูด้านในนะครับ ว่าแซมได้แถมเบาะหนังสีอะไรให้กับลูกค้า ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้ลูกค้าของแซมเลือกเป็นเบาะสีแดงไวน์นะครับ แซมก็เปลี่ยนให้ทั้งคอนโซล แผงที่เท้าแขน แผงข้าง แล้วก็รวมถึงเบาะด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากเลือกเป็นแบบ สีแดงสด สีน้ำตาลแดง หรือว่าเป็นเบาะสีดำเดินด้ายแดง ก็แจ้งแซมเข้ามาได้เลยนะครับ แซมจัดให้ได้หมดนะครับ ในส่วนของลูกค้าคนนี้แซมจะไปส่งที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วแซมก็จะมีบริการล็อกเลขให้กับลูกค้าฟรีๆด้วย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แซมจัดการให้ได้หมดนะครับ ในส่วนของเพื่อนๆ หรือลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากได้รถประหยัดน้ำมัน แล้วแรงแล้วหล่อๆซิ่งๆ แบบนี้ โทรหาแซมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง หรือ ไลน์ แอด iamsam นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งครับ แซมฝากไว้ด้วย ช่อง YouTube Ducarchannel นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า รับรองเลยว่ารถหล่อกว่านี้แน่นอน สวัสดีครับ